มึงทิ้งกูไปทำไมอะ
มึงบ้าหรือเปล่ากูไปทิ้งมึงตอนไหนอะ
กูรักมึงนะ
เออกูก็รักมึงเหมือนกันไอ้แคท
กูต้องกลับแล้วว่ะ
อ้าวทำไมมึงรีบกลับล่ะอยู่ต่ออีกสักวันไม่ได้หรอ
กูต้องกลับไปงานเผาศพเพื่อน
โอ้โห มึง ไม่ต้องเศร้านะ ถือว่าเขาว่าไปสบายแล้วเชื่อกูเข้าใจปะมึง
มึงกลับไปกับกูหน่อยนะ กูไม่อยากกลับไปคนเดียว กูมีมึงอยู่ด้วยแล้วกูอุ่นใจ
อ่ากูกลับมึงด้วยก็ได้ หลุดร้องก่อนเลยโอ้ยขี้แย่มึงเนี่ย ไป มึงกลัวผีไม่ใช่หรอ นี่ไง กูเป็นผีอยู่นี่ไง
เนี่ยกูกลัว แต่ผีมึงกูไม่กลัวหรอก
ไอ้แคท
ขอบคุณนะที่ตายแล้วเป็นผีมาหลอกกูคนแรก